สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงไซดารานะครับตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับแว่วๆว่าจะมีโปรแกรมป้องกันแชมป์โลกมวยไทยในเร็วๆนี้นะครับก็หลายคนก็ต่างคาดเดาไปเรียกว่าต่างๆนานานะครับแต่นะครับส่วนมากคนก็ชี้เป้าไปทางบัมบาร่าคูยาเตนะครับเจ้าของ ranking อันดับสองนะครับที่คาดว่าน่าจะเป็นตัวตึงนะครับและเป็นตัวเต็งที่จะได้เจอกับตะวันฉายนะครับซึ่งถ้าดูจากอันดับ ranking แล้วก็น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับและฟอร์มของเจ้าคูยาเตนี่สองไฟต์ล่าสุดก็ไม่ธรรมดานะครับชนะน็อกนี่ลุกลิซซี่ยกสามนะครับแล้วก็น็อกโจณัฐวุฒิเพียงแค่ยกแรกนะครับเรียกได้ว่าคู่นี้นี่หลังจากที่แฟนมวยเห็นฟอร์มของบัมบาร่าคูยาเตนี่ก็เรียกว่าเรียกร้องอยากให้เจอกับตะวันฉายนะครับแต่ทางฝั่งของตะวันฉายเองนะครับก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับไฟที่จะชกในไฟต่อไปนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับตะวันฉายก็เริ่มซ้อมนะครับและไฟนี้นะครับการซ้อมนี่ก็เน้นไปที่พลังหมัดนะครับอยากที่จะให้ตะวันฉายเสริมหมัดขึ้นไปนะครับเสี่ยแขกเองนะครับก็คงมองว่าอย่างอื่นนี่ตะวันฉายก็มีครบเครื่องอยู่แล้วนะครับขาดแค่พลังหมัดเท่านั้นนะครับเสริมไปอีกนิดอีกหน่อยนี่น่าจะดีกว่าเดิมนะครับหลังจากไฟที่แล้วนี่ก็พลาดท่าไปแพ้น็อกให้กับมาซากิโนอิรินะครับทำให้ตะวันฉายอาจจะเสียกำลังใจไปนะครับไฟนี้ก็เลยเรียกได้ว่าต้องเสริมหมัดแล้วก็เสริมหัวใจซ้อมให้หนักกว่าเดิมนะครับเสี่ยแขกก็คุมเข้มเป็นพิเศษนะครับไฟนี้เรียกได้ว่าทางด้านวันนี้ก็ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าตะวันฉายมีโปรแกรมชกเมื่อไหร่และชกในกติกาไหนชกกับใครนะครับแต่แว่วๆมานี่ก็อาจจะได้ป้องกันแชมป์โลกนะครับถ้าไม่ได้ป้องกันแชมป์โลกนี่ตะวันฉายก็คงจะชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับเพราะเจ้าตัวนี่ก็เผยแล้วนะครับว่าขอชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งแบบยาวๆนะครับเพื่อที่จะอยากที่จะไปแก้มือกับมาซากิโนอิรินะครับเป้าหมายก็คือแชมป์โลกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับเราก็มาดูการฟิตซ้อมของตะวันฉายนะครับซ้อมแบบนี้แล้วนะครับดูว่าไฟที่จะชกในไฟต่อไปนี่เขาจะแจ้งเกิดได้สวยงามหรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นในกติกามวยไทยหรือในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับเราก็มาดูนะครับว่าความพร้อมสภาพร่างกายตอนนี้ของตะวันฉายไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ เป็นไงครับได้ดูการฟิตซ้อมของตะวันฉายแล้วนะครับเป็นยังไงครับอาวุธหนักแรงหรือเปล่านะครับเราก็รอดูนะครับว่าไฟต์ต่อไปนะครับตะวันฉายจะเจอกับใครนะครับจะได้ป้องกันแชมป์โลกเหมือนที่ข่าวแว่วๆมาหรือเปล่านะครับหรือเขาจะไปชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับก็หากตะวันฉายมีรายการนะครับเราก็จะมาอัปเดตให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับก็หากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับผมครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ แอท พี วาย สอง สี่ ฝากไว้ด้วยครับ